ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KiAnime หลังจากเมื่อซีซั่นก่อนเนี่ย ผมได้ทำเรื่องเกี่ยวกับรักอลวนคนสลับบ้านไป และในซีซั่นหน้าเนี่ย ก็จะมีเรื่อง fuufu อิโจโคอิโตะมิมัง ซึ่งเป็นแนวประมาณคลุมถุงชนเหมือนกัน งั้นวันนี้ผม KiAnime จะมาแนะนำอนิเมะแนวคลุมถุงชน หรืออนิเมะแนวจับคู่ ที่ตัวเอกนั้นไม่ได้รักกัน แต่ต้องมาคู่กัน แล้วมันจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของ KiAnime ด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย โดยมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ กับเรื่อง fuufu อิโจโคยบิโตะมิมัง หรือในชื่อภาษาไทย คู่สมรสไม่สมเลิฟ เรื่องราวของยาคุอินจิโร่หนุ่มมัธยมปลายบ้านๆธรรมดา ที่ต้องเข้าเรียนหลักสูตร ฝึกคู่สมรสภาคปฏิบัติ และต้องอาศัยอยู่ร่วมกับวัตานาเบะอาคาริ สาวแก้วในห้องเรียนที่เป็นเสมือนขั้วตรงข้ามของเขา แม้ว่าต่างคนต่างไม่ชอบใจ แต่เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการขอเปลี่ยนคู่อย่างที่ต้องการ ทั้งคู่จึงต้องแกล้งทำเป็นคู่สามีภรรยาที่ดี เพื่อจะได้เปลี่ยนคู่ในอนาคตนั่นเอง แล้วเรื่องราววัยป่วงนี้จะเป็นยังไงต่อ ก็รอติดตามชมได้ใน anime ที่จะฉายในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ต่อมากับเรื่องโอกุสมะกะเซโตะไคโชภรรยาผมเป็นประธานนักเรียน เรื่องราวของฮายาโตะเด็กหนุ่มมัธยมปลายปีหนึ่งที่มีดีกรีเป็นนักเรียนดีเด่น เรียนเก่งและมีความเป็นผู้นำ แต่นั้นต้องมาพ่ายแพ้กับการชิงตำแหน่งประธานนักเรียนกับยูอิเด็กสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามา และเธอนั้นก็ได้กลายเป็นประธานนักเรียน ส่วนเขาก็ต้องกลายเป็นรองประธานนักเรียนแทน แต่ทว่าเมื่อเขากลับมาที่บ้านของตัวเอง เรื่องชุลมุนก็เกิดขึ้น เมื่อเขานั้นได้เจอกับยูอิและเธอก็ได้ประกาศตนว่าเป็นภรรยาของเขา เพราะว่าพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายนั้น ได้ตกลงที่จะให้พวกเขานั้นเป็นสามีภรรยากัน ตั้งแต่พวกเขายังเล็กซึ่งพ่อของฮายาโตะก็ได้โทรมาฝากฝังเธอไว้กับเขากระทันหัน ทั้งคู่จึงต้องมาอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วเรื่องราววุ่นๆของวัยรุ่นที่โดนคลุมถุงชน จะเป็นยังไงต่อก็ไปดูได้ที่ anime เลยนะครับ ต่อมากับที่เรื่องนิเซโคยรักลวงป่วนใจ เรื่องราวของอิจิโจราคู เด็กหนุ่มที่เคยทำสัญญากับเด็กสาวเอาไว้ เมื่อในอดีตว่าโตขึ้น พวกเขานั้นจะแต่งงานกัน โดยมีตัวล็อกที่อยู่ที่เขา และตัวกุญแจที่อยู่ที่หญิงสาว ซึ่งเขาก็จำมันได้เพียงเรือนลางจนขึ้นม.ปลาย เขาก็ได้พบกับนักเรียนเข้าใหม่เขาลอยเข้าเต็มหน้า ซึ่งเธอนั้นก็คือคิริซากิจิโตเกะลูกสาวของตระกูลมาเฟีย ซึ่งตระกูลของราคูนั้นก็คือยากุซ่า และทั้งสองตระกูลนั้นก็อยากที่จะสงบศึกกัน จึงได้จับราคูและจิโตเกะนั้นคลุมถุงชนเพื่อให้ได้คบกัน เพื่อความปลองดองของทั้งสองแก๊งนั่นเอง เรื่องราววุ่นๆของคู่หมั้นของแก๊งได้เริ่มขึ้นแล้ว ต่อมากันที่ A Couple of Kaku รักอลวนคนสลับบ้าน เรื่องราวของอุมิโนะนางิเด็กหนุ่มลูกชายเจ้าของร้านอาหารครอบครัว และอามาโนะเอริกาสาวม.ปลายที่มาจากตระกูลเจ้าของโรงแรม ที่ได้ทราบเรื่องจากทางครอบครัวของพวกเขาว่า พวกเขานั้นได้สลับตัวกันตั้งแต่แรกเกิด ด้วยความผูกพันที่มีต่อลูกในตลอดระยะเวลา 16 ปีของทั้งสองครอบครัวทำให้ทั้งสองครอบครัวนั้นตัดสินใจว่าจะจับทั้งคู่นั้นแต่งงานกัน เพื่อที่ทั้งสองบ้านจะได้รักทั้งลูกจริง ๆ และลูกที่สลับบ้านในเวลาเดียวกัน นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราววายป่วงของการสลับบ้าน และการคลุมถุงชนแบบก้าวสุดๆ ต่อมาที่ไทโชโอโตเมะ Fairy Tale หรือเรื่องเล่าของสาวน้อยยุคไทโช ในปีไทโชที่ 10 ชิมะทามาฮิโกะเด็กหนุ่มที่เป็นทายาทคนที่สองของตระกูลชิมะที่ร่ำรวย เขานั้นก็ได้ประสบอุบัติเหตุทำให้สูญเสียคุณแม่ และทำให้แขนขวานั้นใช้การอะไรไม่ได้ ซึ่งพวกเขาพิการนี่แหละ ถึงได้ถูกขับไสไล่ส่ง ให้ไปอยู่คนเดียวบนเขา ในเมืองชิบะ ขณะที่นอนหมดอาลัยตายอยากอยู่นั้น ก็ได้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าทาจิบานะยูซึกิปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาและบอกว่าจะมาอาศัยอยู่ด้วย ในฐานะภรรยาตั้งแต่นี้ไป เพราะพ่อของเขานั้นได้ซื้อตัวเธอมาเพื่อชดใช้หนี้แต่ทามาฮิโกะก็ได้ขับไสไล่ส่งเธอ แต่มันก็ไม่เป็นผล เพราะยูซึกิคอยตีซี้และช่วยทำงานต่างๆทำให้ชีวิตที่ไร้จุดหมายของทามาฮิโกะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป ต่อมากันที่เรื่อง To Love Ru วุ่นรักใยต่างดาว เรื่องราวของยูกิริโตะเด็กหนุ่มม.ปลายธรรมดาธรรมดา ที่ดันหลงรักสาวที่มีชื่อว่าไซเรนจิฮารุนะที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน อยู่มาวันหนึ่ง ชีวิตของเขาก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะระหว่างที่เขาอาบน้ำอยู่ ก็มีเด็กสาวคนหนึ่งโผล่มาจากอ่างอาบน้ำของเขา ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าลาล่าซาตาลินเดวิลูกและเธอยังบอกอีกว่า เธอนั้นเป็นมนุษย์ต่างดาว มาจากดาวเดวิลูกเพราะว่าเธอนั้นถูกคนร้ายตามล่า แต่แท้จริงแล้ว เธอหนีออกจากบ้านมาเพราะว่าเธอไม่ต้องการไปดูตัวคู่แต่งงานของเธอ และหลังจากนั้นก็ได้มีบอดี้การ์ดของเธอพาตัวเธอกลับไป วันต่อมาริโตะบังเอิญพบฮารุนะระหว่างทางที่จะไปโรงเรียน และเขาต้องการที่สารภาพรักกับเธอ เมื่อตะโกนออกไปว่าได้โปรดมาคบกับผมเถอะกลับกลายเป็นว่าลาล่ามายืนอยู่ตรงหน้าริโตะแทน ด้วยความเข้าใจผิดทำให้ริโตะต้องกลายเป็นคู่หมั้นของลาล่า และถ้าหากเขาไม่สามารถดูแลเธอได้ พ่อของลาล่าซึ่งเป็นผู้ปกครองจักรวาล ก็จะทำลายดาวโลกทิ้งซะแล้วเรื่องราววายป่วงของวัยรุ่นสารภาพรักผิด จะเป็นยังไงต่อไป ก็ไปดูได้เลยนะ โดยเรื่องนี้เนี่ยดีจริง ๆ ต่อมากันที่เรื่องรันมาหาเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าซาโอโตเมะรันมา เดินพามาพร้อมกับเกนมาผู้เป็นพ่อ เพื่อไปยังบ้านของครอบครัวเทนโด ซึ่งเทนโดโซอุนเป็นศิษย์ร่วมสำนักกับเกนมาและยังเป็นเพื่อนรักกันด้วย ซึ่งเกนมาตกลงกับโชอุนไว้ว่าจะให้รันมากับอาคาเนะลูกสาวคนเล็กของโซอุนแต่งงานกัน เพื่อให้รันมาได้สืบทอดสำนักเทนโด เพราะโซอุนไม่มีลูกชายให้สืบทอดสำนัก การพบกันครั้งแรกของรันมากับอากาเนะก็พบกับเรื่องวุ่นๆซะแล้ว ซึ่งเอาจริงๆ เรื่องนี้เนี่ยการคลุมถุงชนอาจจะไม่ใช่พล็อตหลัก แต่พล็อตหลักก็คือรันมามันเปลี่ยนเพศได้ฮะ แล้วตอนเป็นผู้หญิงเนี่ยน่ารักเลยอะต่อมาที่เรื่องเซโตโนะฮานายโยเมะเงือกสาวยากุซ่า เรื่องราวในช่วงปิดเทอมหน้าร้อน มิซิจิโอะนางาซึมิที่กำลังเล่นน้ำก็ได้เกิดเป็นตะคริวที่ขาขึ้นมา ในช่วงเวลาที่ถอดใจแล้วว่าตัวเขานั้นกำลังจะตาย กับได้มีเงือกสาวน่ารักที่ชื่อว่าเซโตะซันมาช่วยเหลือจากการจมน้ำนางาซึมินั้นที่ได้รับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของเงือกซึ่งเป็นความลับสุดยอดเขานั้นจะต้องถูกฆ่าแต่เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของทั้งเขาและซันเขาจึงจำเป็นต้องมาเป็นเจ้าบ่าวของซันลูกสาวยากุซ่าแห่งท้องทะเลเขตเซโตะเมื่อเปิดเทอมนางาซึมิต้องกลับไปเรียนที่โรงเรียนไซตามะและเพื่อการเป็นภรรยาที่ดีในอนาคตซันจึงต้องตามนางาซึมิไปด้วยเรื่องราววุ่นๆของเงือกสาวกับชีวิตในโรงเรียนได้เริ่มขึ้นแล้วต่อมาที่เรื่องมิคาคุนินเดชินโคเคแก๊งอลวน คู่หมั้นอลเวงในวันเกิดอายุ 16 ปีของโยโนโมริโคเบนิได้มีการจัดเลี้ยงวันเกิดพร้อมแม่และเบนิโอพี่สาวของเธอแม่ของทั้งสองได้แนะนำให้โคเบนิได้พบกับมิซึมิเนะฮาคุยะเด็กหนุ่มสุดเงียบเชียบที่พวกพ่อแม่กำหนดให้มั่นหมายกับเธอโดยไม่ได้สมัครใจและยังได้พบน้องสาวของเขามิซึมิเนะมาชิโร่ทั้งสองคนได้ย้ายมาอยู่บ้านหลังเดียวกันกับพวกเธอเรื่องราวของคู่มั่นที่เพิ่งเคยเจอหน้ากันครั้งแรกจึงได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้และเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องคอยโตอุโซจะรักหรือจะหลอกเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นที่ทางรัฐบาลจะจัดหาคู่ที่เหมาะสมให้กับวัยรุ่นอายุ 16 ปีโดยจะพิจารณาจากข้อมูลทางหลักสถิติและด้ายแดงวิทยาศาสตร์เพื่อเลือกคู่ที่เหมาะสมที่สุดโดยวัยรุ่นนั้นไม่ต้องหาคู่เองเพื่อให้ได้ประชากรรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพโดยเรื่องราวจะโฟกัสไปที่เนจิมะยูคาริที่แอบชอบทาคาซากิมิซากิมานานหลายปีจนรวบรวมความกล้านัดเธอมาสารภาพรักในวันก่อนที่เขาจะมีอายุครบ 16 ปีแล้วได้จูบแรกกับเธอที่ชอบเขาเหมือนกันโดยหวังว่าคู่แท้ที่รัฐบาลเลือกให้นั้นจะเป็นมิซากิแต่สุดท้ายแล้วเมื่อย่างเข้าสู่คืนวันเกิดของเขาชื่อคนที่เขานั้นต้องแต่งงานด้วยกับไม่ใช่มิซากิแต่เป็นเด็กสาวที่เขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างซานาดะริรินาเรื่องราวความรักของการถูกจับคู่ให้กับคนที่ไม่ได้รักมันจะจบลงเช่นไรก็ไปติดตามได้ในจะรักหรือจะหลอกและนี่นะครับก็คือ anime แนวคลุมถุงชนก็มีทั้งแนวน่ารักใสๆแล้วก็แนวลามกหน่อยๆก็เลือกดูอันที่ชอบเลยนะครับคุณผู้ชมล่ะครับชอบ anime คลุมถุงชนเรื่องไหนมากที่สุดก็ฝากคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างด้วยนะสำหรับวันนี้ผม KiAnime ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของ KiAnime ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเด้อ